ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ด116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง 16 กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันครับท่าน เจ้านี้ ใบนี้ ชุมแพ ฝากมา เด่น2รอง3เด่น2รอง3อดีตที่แล้วก็ฝากมาซีตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ต่อไป เจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง 10 หน่วยล่าง5ตัว83049 83049แนวทาง10 หน่วยล่าง ต่อไปครับใบนี้ วิ่งบน7ตัวเดียว967 697 679 67 97 79 69ก็การล่างด้วยต่อไปครับ ดับบน ตัวเดียว ฝากมาดับ7ดับตัวเดียวรอสอนอ110น้อย เป็นแนวทาง ต่อไปครับ เจ้านี้รวมคู่ตดบน 03 46 57 06 47 93 07 53 96 43 56 97 เจ้านาอ้วนโคตดโบนและก็เจ้า อีกเจ้าหนึ่งนะ ไปต่อกันเจ้านี้ปอยฝากมาหนึ่ง ชุด2 1 5 1 5 1 4 1 2 1 7 1 8 ต่อไปเจ้านี้ sunny 3ตัวต๊ด เจ้านี้ sunny 3ตัวโต๊ดนะ ฝากมาหลายชุดนะท่าน36ชุดนะ คลิปหน้าจอได้015 017 0 4 5 2 0 4 2 1 4 2 1 7 2 4 0 2 4 4 2 4 8 เจ้านี้ชุมแพ2ใบรวมชน เจ้าชุมแพฝั่งซ้ายฝั่งขวาชน8กับ9นะ อดีตที่แล้วอดีตที่แล้ว ก็ผ่าน แนวทันใหม่นี้ก็ฝากมาชน8และก็9ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางเต็มสิบหน่วยบน ฝากมาเต็ม0เต็ม1เต็ม4เต็ม5เต็ม8เต็ม9ฝากมา6ตัว6แต้ม อดีตที่แล้วก็ผ่านเต็ม5ต่อไปครับใบนี้ เทพบันลือสูตรขั้นเทพ ฝากมาวิ่งล่าง6กับ9ฝากมาคู่7 6 6 9 7 9ก็ขอบคุณมากเลย60 62 63 64 65 09 29 39 49 59ชุดรอง ชุมแพอีกแล้วนะฝากมา1กับ2 1กับ2อดีตที่แล้วก็ฝากมา7ตัวเดียวผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1กับ2 1กับ2ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ ตัวเดียว038 083 3883นะ เจ้านี้ก็ฝากมาอีกใบหนึ่ง เป็นแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ครับนะ ชุมแพ2ใบรวม62ไม่ชนจับคู่62เป็นแนวทางคู่ บน ฝากมา62อดีตที่แล้วก็44 04ใบนี้ ยายแลไทยเลย614 318 319 629 643 169 1829 6943 6074 1419ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านก็ฝากมาชุด328และก็ชุด28 38 98 328 28 38 98ฝากมา4ชุดนะ4ชุด ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เทพบันลือสูตรขั้นเทพ วิ่งล่าง1ตัวเดียว วิ่งโทษทีดับล่าง1ตัวเดียวนะ แล้วก็เด่นล่าง0 4 5 6 7 9นะ นึกว่าเด่น แต่เป็นดับนะดับล่าง1ต่อไปครับเจ้านี้ อเต่า ฝากมาชุดเดียว48การ50 4 4 4 5 4 8 4 4 4 5 4 8 ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้ ก็ฝากมาเจ้าเกษตรนาย่าเน้นล่าง 4959 57 56 6779 ล่าง 2524 6564 7574 9594 ก็ฝากมาหลายชุดนะท่านเคปหน้าจอได้นะ แต่เน้นเนาะ เน้น6คู่ เป็นแนวทางประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็
ก็
เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม